สวัสดีค่ะ ช่อง It Is Chanel มาแล้วจ้า มื้อนี้มีเพีย ตำบักหุ่งค่ะ เส้นหมี่แล้วก็ ปลาทูชะอมผักอีเลิศจ้า หายหน้าหายตาไปโดนค่ะ ยุ่งมาก เลี้ยงทั้งลูกน้อยทั้งเฮ็ดกับข้าวขายทั้งเฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดพวกหมูพวกเนื้อแดดเดียวขายนำค่ะ เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าบางคลิปนี่แม่จี้ก็เว้า กะกินไปนำเว้าไปนำบางคลิปแม่จี้บ่ได้เว้า หรือได้สนทนากันเพราะว่าเลี้ยงลูกน้อยนำคันลูกน้อยบ่ได้เว้าน่ะคือลูกน้อยนอนกินอย่างเดียวให้เบิ่งเด้อเอาเป็นที่เข้าใจกันแต่ตอนนี้คือลูกน้อยไม่อยู่ฝากคุณยายไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็แม่จี้ก็เลยได้มานั่งกินแล้วก็นั่งพูดไปด้วยกินไปด้วยแต่ก็ต้องรีบกินเพราะเกรงใจคุณยายเดี๋ยวต้องไปเอาลูกมาเลี้ยงเองอีกนะคะ มาเลยกันจ้าบ่พูดมากแล้วโซยกันเลยนะจ๊ะ โอ้ย เบิ่งแหน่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 ไปตำบักหุ่งข่อยโอ้ย โพดโพแฮง อืม นี่เว็บปลาทูเอา มาค่ะ เราจัด เป็นเมี่ยงๆสักคำก่อนนะ อืม กินให้แซ่บก็ต้องกินแบบ ตะโอตะอยากมั่มเนี่ยจักหน่อยเนาะแล้วแต่สไตล์แต่ละคนเนาะ เดี๋ยวจิบเพิ่งกินไว้กินฝ้าวลักษณะเพิ่งกินฝ้าวนะจ๊ะ อืม สี่สิบกว่าเม็ดเผ็ด ต้องพริกสดพริกแห้ง ใส่กำหนึ่งเดียว กำใส่กำใส่เลย อยาก แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี อืม ทุเรียนฟูเบลอเลย นี่กี่กินมาเป็น <laughs> ในกระปุกอีก ในบ้านเต็มอยู่ทุเรียน กินอยู่ผู้เดียวกินบ่กินอยู่ผู้เดียวทั้งบ้าน เนื้อปลาทูค่ะ ตำบักหุ่งตำใส่กะปินำเด้ แซ่บเสย เข้ากันดีแฮง ตำบักหุ่งกับผักขา ผักอีเลิศ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เส้นหมี่ลวก ปลาทู เวฟก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บเบิดเมือง นี่แทนเป็นน้ำจิ้มได้เลยจ้ะ ลองให้ตามแม่จี้กินเด้อ อีตำบักหุ่งนี่ ดีดกะปิใส่หน่อยหนึ่งเด้อ แซ่บอีหลีหอม มันจะช่วยชูรส น้ำปลาร้า ปลาร้าได้บ่แซ่บตำบักหุ่งดีกะปิลงไปนำ ช่วยชูรสขึ้น แซ่บเดียวแห้งแซ่บเป็นไง อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกพี่น้องค่ะ แม่นบ่ ชาติใดก็ว่าล่ะว่าของเจ้าของแซ่บเนาะ แต่ของเราแซ่บกว่า <laughs> แซ่บใครแซ่บมันแซ่บอีสานต่างหากเขาว่า อีหลี แม่นความยายนีเว้า เดี๋ยวสิจัดการให้หมดค่ะ จั่งใดก็ ฝากติดตามช่อง Eat Eat Channel ช่องเล็กๆนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดกดติดตามกดไลค์กดหยังขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ